สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับแม่หมอณิศาอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น แบบ Random ในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีในเดือนกรกฎาคมนี้ของคุณ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สามสำรับนะคะ เริ่มจากสำรับ แรกก่อนเลยค่ะ ข่าวดีของคุณ ในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเรื่องอะไรบ้าง ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ทำจิตใจให้สงบแล้วก็ เเดี๋ยวเราเลือกไพ่พร้อมกันนะคะว่า ข่าวดีของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้มีเรื่องอะไรบ้าง ใบแรกจะเป็น เจ็ดถ้วยนะคะ แปด ห้าเหรียญค่ะ แปดถ้วย หนึ่งเหรียญ ราชินีถ้วยถือถ้วย แปดดาบ ห้าถ้วย Chariot นะคะ เก้าเหรียญ ก็ราชาถือไม้เท้า อันนี้มองว่าเหตุการณ์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ สิ่งที่สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็จะเป็นเรื่องของ สิ่งที่คุณอดทน ฝ่าฟันแล้วก็ มุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะให้มันได้มาตั้งแต่ เขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ อาจจะในเดือนสองเดือนที่แล้ว คุณอาจจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในหลายๆเรื่อง มีความเครียดกดดันกับหลายๆเรื่อง เรื่องทั้งเรื่องของการงานการเงิน หรือว่าความรัก บางทีหลายสิ่งหลายอย่างมันจะยังไม่ได้ดั่งใจคุณอยู่ เพราะฉะนั้น คุณก็เลยเหมือนกับรู้สึก เครียดมากๆ กังวลมากๆ เหมือนกับหาทางออกไม่ได้ หรือว่าเลือกไม่ถูกว่าจะไปในทิศทางไหนดี ไม่รู้ว่าควรจะไปทางไหน ควรจะทำยังไงดีนะคะ ทีนี้เมื่อมาถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ย คุณจะ มองเห็นทางออก คุณจะมองเห็นโอกาส หรือว่าบางทีหลายสิ่งหลายอย่างมันจะผลักดันให้คุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเดินไปในทิศทางนั้น ในทิศทางที่ที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ในส่วนของโชคชะตา ขอให้คุณอย่าไปรู้สึกเศร้าเสียใจหรือว่าน้อยเนื้อต่ำใจกับโชคชะตาชีวิตกับสิ่งที่เราคาดหวังแล้วมันไม่ได้ ขอให้คุณลุกขึ้นอย่างเข้มแข็งแล้วก็เดินต่อไปในในทิศทางที่คุณสามารถเดินได้ทำได้นะคะ และขอให้เชื่อมั่นว่าคุณจะเจอหนทางที่ดีแน่นอน คุณจะเจอทางออกที่ดี และเจอหนทางที่ดีกว่าเดิม คุณจะมีความสุขความสำเร็จที่ดีกว่าเดิมแน่นอน ถึงแม้ว่าในตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นไปด้วยความไม่ได้ดั่งใจไม่เต็มใจของคุณก็ตามนะคะ อนาคตข้างหน้าที่มองเห็นเนี่ยสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ คุณจะมีโอกาสทางด้านการเงินเข้ามา อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อ่าขอโทษค่ะ คือผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะโอเคลิ้นพันละหนึ่ง <laughs> หยิบยื่นโอกาสให้นะคะ มีคนที่เขารักคุณด้วยความจริงใจ เขามอบโอกาสดีๆให้คุณ มันทำให้คุณเนี่ยได้ทำได้ทำงานสักชิ้นหนึ่งหรือว่าได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินทำให้คุณมีความมีความสุขสบายขึ้นทั้งกายและใจรู้สึกเอ่อมันเหมือนกับคุณจะก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปสู่ช่วงเวลาที่มันมีความสบายขึ้น เพราะฉะนั้นกรกฎาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของคุณเลยทีเดียว บางทีคุณอาจจะได้งานชิ้นได้งานชิ้นสำคัญเข้ามา หรือว่าได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้รับคำแนะนำ ได้รับการชี้แนวทางจากผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งแนวทางอันนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยก้าวไปสู่สถานะอีกสถานะหนึ่งเลย ก้าวไปสู่อีกชีวิตหนึ่งเลย มันเหมือนกับว่าจะมาพลิกเปลี่ยนชีวิตคุณ แทบจะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะคะ ขอให้คุณลุกขึ้นมาเข้มแข็งมั่นคง อย่าไปเสียดายอดีตค่ะ อย่าไปกังวลกับอนาคต ขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำในสิ่งที่ควรทำและทำให้ดีที่สุด อะไรที่เราหยิบจับได้นะตอนนี้ทำสิ่งนั้นค่ะ คุณอย่าไปคาดหวังกับอนาคตว่าโอเคอยากจะทำอันนั้นแหละแต่มันยังทำไม่ได้ อยากจะทำอันนี้แหละแต่มันยังทำไม่ได้ เสียดายจังเลย อดีตที่ผ่านมาฉันน่าจะทำอันนั้นนะ ฉันน่าจะทำอันนี้นะ ไม่ค่ะ คุณต้องอยู่กับปัจจุบันนะตอนนี้ เลิกเสียดายอดีต เลิกกังวลกับอนาคต ลุกขึ้นยืนและทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วความสุขความสำเร็จ ความสะดวกสบาย ความ ได้รับการยอมรับจะเป็นของคุณอย่างแน่นอน โอกาสที่เข้ามาบางทีมันอาจจะเป็นโอกาสที่คุณไม่คาดคิดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปว่า โอกาสที่เข้ามา น่าจะเป็นโอกาสอย่างไง น่าจะเป็นเรื่องราวประมาณไหนนะคะ ดูสิว่า สิ่งที่เข้ามาเนี่ย น่าจะเป็นเรื่อง น่าจะเป็นแนวทางหรือว่าเรื่องราวอย่างไรบ้างคะ อืม The Hierophant นะคะ เด็กถือดาบ ห้าไม้เท้า เดี๋ยวมาดูอีกสักสองใบนะคะ Tower หกเหรียญ สิ่งที่เข้ามาเนี่ย ส่วนหนึ่งที่มองเห็นเลยก็คือ เหมือนกับตัวคุณเองเป็นคนที่ เป็นคนดี เป็นคนก็เลยเป็นคนดี เป็นคนที่มีจิตใจที่คิดดีตลอด เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพราะฉะนั้นตัวคุณเอง เขาเรียกว่าคนดีก็จะมีบุญหนุนนำด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งโชคชะตาของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าความเดือดร้อนลำบากที่คุณเจออยู่ณตอนนี้มันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองเห็น ท่านก็จะคอยช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณสังเกตว่า สิ่งที่ หมอพูดเป็นความจริงไหม คุณลองไปคิดดูว่า หลายครั้งที่คุณเจอเหตุการณ์ที่เกือบจะไปไม่รอด เกือบจะไม่ไหวแล้ว เกือบจะ ย่ำแย่ มันจะมีอะไรเข้ามา support คุณเสมอ มีอะไรเข้ามาช่วยเหลือให้คุณรอดพ้น จาก ความยากลำบาก ความเป็นความตาย หรือว่า ให้คุณหลุดพ้นมาจนได้นะคะ นี่ณตอนนี้ก็เหมือนกัน คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านที่ท่านจะเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณ คอยผลักดันให้คุณเดินไปสู่หนทางที่ถูกต้อง คุณจะได้รับโอกาสอันดีงาม ในเรื่องของการงานการเงินอย่างที่คุณไม่คาดคิด จากคนที่คุณไม่คาดคิดด้วย เพราะฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยเห็นไหมคะว่า คุณจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาขอแค่ ให้คุณทำวันนี้ให้ดีที่สุดคุณอย่าไปคิดมากอย่าไปกังวลนะคะ ในทุกๆเขาเรียกว่าอะไรในทุกๆความยากลำบากจะมีสิ่งดีๆ แอบซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ ในทุกๆเอ่อ ช่วงทุกๆช่วงของชีวิต มันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีเสมอ อย่างเช่นว่ามันเหมือนกับว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมดีเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ ห้าไม้เท้ารูปนี้มันเหมือนกับว่าจะมีจะมีสิ่งที่มาชักชักจูงคุณเข้าไปในหนทางที่ใช่ ในขณะที่คุณรู้สึกว่าคุณคงจะไม่ไหว คุณคงจะไม่รอดแล้ว แต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างมา มาผลักดันคุณ มาชักจูงคุณ มาชี้นำทางคุณ ให้คุณได้เดินไปในหนทางที่ถูกต้อง และได้ทำในสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณจริงๆ ซึ่งสิ่งนี้มันจะเป็นโอกาสทางด้านการเงิน การงาน การเรียนเป็นหลัก และก็โอกาสที่เข้ามานี้เขาเรียกว่าคุณจะได้รับการหยิบยื่นมา อย่างเหมือนกับว่าฟ้าประทานมาเลยล่ะค่ะ เพราะตัวคุณเองจะไม่คาดคิดเลย โอกาสทางด้านการงานการเงิน และก็โอกาสทางด้านการเรียนจะกำลังจะเข้ามานะคะ อย่างที่คุณไม่คาดคิด งั้นเรามาดูกันต่อว่า และในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณมีอะไรที่จะต้อง เอ่อ จะต้องปรับปรุง จะต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้นเพื่อไปสู่ทิศทางที่มันดีขึ้นบ้าง The Lover นะคะ อัศวินไม้เท้า Chariot หนึ่งดาบ แล้วก็ King ครับ สิ่งที่จะสนับสนุนคุณให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ดีที่สุดในเดือนกรกฎาคมนี้ก็คือทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจด้วยความรักทำให้มันเต็มที่มุ่งมั่นมั่นคง แล้วคุณจะได้รับความสำเร็จอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณหวังหรือว่าตั้งใจอะไรไว้ ขอให้คุณตัดเรื่องของความลังเลสงสัย ความไม่แน่ใจ มันจะเป็นไปได้เหรอ มันจะมาได้ยังไง ฉันจะทำได้ไหม ฉันควรจะทำดีไหม อันนี้ค่ะ เลิกคิดไป เรามาดูด้วยไพ่ชุดนี้ ไพ่ออราเคิลนะคะว่า ในเดือนกรกฎาคมนี้ ความสำเร็จของคุณจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราดูกันสักสามใบนะคะ นี่ค่ะ ความมุ่งมั่นตั้งใจ อย่ายอมแพ้ ความ เอ่อ เขาเรียกว่า คุณจะต้องแกร่ง ต้องเก่ง ต้องประมาณว่าต้องใช้หัวใจเพชรหลักงานนี้ คุณจะต้องทำทุกอย่างด้วยใจ ด้วยความรู้สึกของคุณจริงๆ ทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยความมุ่งมั่น เหมือนกับถอดใจทำกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วความสุขความสำเร็จจะเป็นของคุณอย่างแน่นอน หนึ่งเดือนมันไม่ได้นานเกินไป คุณลองมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทกับมันให้เต็มที่ในเดือนนี้ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำ อ่า ถ้าโอกาสมันยังเข้าไม่เข้ามา คุณก็แค่ทำหน้าที่ของคุณในทุกๆวันให้มันดี ทำให้ดีกว่าที่เคยทำ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ตื่นขึ้นมาอารมณ์ดีจิตใจดี ไม่ว่าเราจะต้องเจอกับเรื่องอะไร ขอให้เรารักษาจิตใจเราไว้ให้ดี แล้วก็ทำหน้าที่ของเราในแต่ละวันให้ดี เตรียมพร้อมเมื่อโอกาสมันเข้ามา คุณจะคว้ามันได้ทันที และหมอเชื่อมั่นว่ามันจะต้องมีโอกาสดีๆเข้ามาที่คุณอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าใครดูแล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามา มีโอกาสพลิกฟื้นชีวิตได้จริงๆในเดือนกรกฎาคมนี้ ขอให้ช่วยกันเข้ามาเม้นบอกหมอด้วยนะคะ หมอขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน แล้วก็แม่หมอเองก็ เชื่อมั่นว่าทุกคนจะต้องก้าวผ่านทุกปัญหาไปได้ เพราะว่าที่ผ่านมาสิ่งที่หลายท่านเข้ามาเข้ามาดูคลิปนี้ หรือว่าฟังคลิปนี้นั่นแปลว่าท่านจะได้เจอกับปัญหาที่มันหนักหน่วง ที่มันเครียดที่มันกดดันมากมายอย่างแสนสาหัสจริงๆ มันเหมือนกับจะเป็นจุดเปลี่ยนถึงตอนนี้ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเปลี่ยนแปลง อย่างที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อน และคุณจะเปลี่ยนแปลงไปสู่หนทางที่ดีขึ้น อย่างเกือบจะหน้ามือเป็นหลังมือเลย ขอเพียงแค่คุณใช้ใจใช้ความมุ่งมั่นใช้ความพยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุดอยู่กับปัจจุบันในทุกๆวัน ในทุกขณะจิต แล้วหมอมั่นใจว่าความสุขความสำเร็จความสมหวังจะต้องเป็นของคุณอย่างแน่นอนค่ะ งั้นเรามาดูกันกับ Angel Answer อีกสักชุดหนึ่งว่า ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่ของคุณให้ดีจริงๆเนี่ย ผลลัพธ์จะออกมาเช่นไรบ้าง ขอให้ไพ่ Angel Answer ช่วยตอบด้วยนะคะ โอเค ขอสามใบค่ะ Recovery นะคะ Listen to your institution Big Happy Change เห็นไหมคะ สิ่งสำคัญที่คุณต้องทำก็คือการรักษาตัวรักษาใจ กู้คืนพลังงานตัวเองกลับมาให้ได้ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟังเสียงจากภายในของตัวเอง ทำจิตพยายามที่จะทำจิตให้นิ่ง ถ้ามันไม่นิ่งจริงๆ ตื่นนอนตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนสวดมนต์บทอะไรก็ได้ ที่คุณสวดได้เพื่อเป็นการ ฝึกจิตเราให้นิ่งให้อยู่กับบทสวดมนต์นะคะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง เป็นคนที่เขาเรียกว่า เหมือนกับมี sixth sense มีองค์ภายในอะไรแบบนี้ค่ะที่เขาเรียกกัน เพราะฉะนั้น ถ้าคุณฟังเสียงตัวเองข้างในเหมือนกับว่าบางทีคุณรู้สึกว่าคุณควรจะทำอย่างนี้นะ อันนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้นะอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะชัดเจนขึ้นเมื่อคุณจิตใจคุณนิ่ง เพราะฉะนั้นการสวดมนต์ มันจะช่วยได้ การนั่งสมาธิจะช่วยได้ เมื่อคุณจิตนิ่งคุณลองฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วทำตามเสียงหัวใจตัวเอง แล้วสิ่งที่คุณจะพบเจอก็คือ ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ ความสำเร็จ ความ สมบูรณ์แบบของชีวิต ความสุขอย่างที่คุณ เรียกร้องอยากจะมีณตอนนี้ เพราะว่าดูเหมือนว่าคุณจะจมอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ ความ ไม่สบายใจ ความอึดอัดกดดันมา อย่างนานเหลือเกินแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคน พบเจอกับความสุขกับความสำเร็จในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ หมอขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ